งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปี 2564 ผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ดังนี้ เกียรติยศ 60 ปี เป็นศักดิ์ศรีที่ภาคภูมิ 1. นายสุดใจจันพิพัฒน์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2504 การศึกษา ปริญญาบัณฑิตบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ปริญญาโทเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สมรสกับนางชื่นหทัยจันพิพัฒน์ มีบุตรชาย2 คน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2523 ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านนาเวียง อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนหนองจอกวิทยา อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด คติประจำใจในการทำงาน ความพยายามนำมาซึ่งความสำเร็จ 2. ดร.ทักษิณ สิทธิศักดิ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2504 การศึกษา ปริญญาตรีสาขาเทคโนโลยีทางการศึกษา วิทยาลัยครูมหาสารคาม ปริญญาโทสาขาเทคโนโลยีทางการศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนกรุงเทพมหานคร ปริญญาเอกสาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนกรุงเทพมหานคร สมรสกับนางธัญพรสิทธิศักดิ์ มีบุตรธิดาจำนวน2 คน บรรจุเข้ารับราชการ ปีพุทธศักราช 2522 ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านสามขา สปอ.โพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแห่ประชานุกูล คติประจำใจในการทำงาน พัฒนาตน พัฒนาคน พัฒนางาน ประสานความร่วมมือ 3. นายสุรีอันบุรี ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2503 การศึกษา ปริญญาตรีสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ปริญญาโทการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม สมรสกับนางรุจิราอันบุรี มีบุตรธิดาจำนวน2คน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2522 ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านเหล่ายาว อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหวาย หวายวิทยานุกูล คติประจำใจในการทำงาน ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต หมั่นคิดสร้างสรรค์ 4. นายพินิจจันซ้าย ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 การศึกษา ปริญญาตรีส่งเสริมการเกษตร ปริญญาโทหลักสูตรและการสอน สมรสกับนางดุษณีจันซ้าย มีบุตรธิดา2คน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2526 ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองกุง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเมืองเสลภูมิ คติประจำใจในการทำงาน ทำทุกวันให้ดีที่สุด 5. ว่าที่ร้อยตรีชเวงศักดิ์มิ่งมิตรมี ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2504 การศึกษา ปริญญาตรีเทคโนโลยีอุตสาหกรรม จากสถาบันวิทยาลัยครูอุดรธานี ป.บัณฑิต การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด สมรสกับนางณัฐินีมิ่งมิตรมี มีบุตรธิดาจำนวน3คน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2534 ตำแหน่งครู2โรงเรียนบ้านเหลื่อมพิทยาสรรค์ อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดงแจ้งโนนสูง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด คติประจำใจในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด 6. นายณรงค์ชินบุตร ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 การศึกษา ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ จากวิทยาลัยครูมหาสารคาม ป.บัณฑิตบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด สมรสกับนางสายนินชินบุตร มีบุตรธิดาจำนวน1คน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2529 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองผักแว่น อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโนนยาง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด คติประจำใจในการทำงาน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อนาคตจะดีเอง 7. นายเมธีอุดม ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2504 การศึกษา ปริญญาตรี วิชาเอกคณิตศาสตร์ ปริญญาโท สาขาการประถมศึกษา สมรสกับนางสร้อยสวรรค์อุดม มีบุตรธิดาจำนวน3คน บรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านบะหลวง สปอ.อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าไคร้ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด คติประจำใจในการทำงาน พอใจในสิ่งที่ตนมี ยินดีในสิ่งที่ตนได้
น้องต้องกราบครูผู้ให้ชีวิต
8. นางวิไลวรรณสิริวาริน ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2504 การศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคโนโลยีทางการศึกษา จากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ปริญญาโทการศึกษามหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม สมรสกับนายสุดสาครสิริวาริน มีบุตรธิดาจำนวน2คน บรรจุรับราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2523 ตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านโคกกลาง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโพทองวิทยาคาร อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด คติประจำใจในการทำงาน พอใจในสิ่งที่ทำ 9. นายดิรกวจีภูมิ ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2504 การศึกษา ปริญญาตรีประถมศึกษาจากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ สมรสกับนางพรณภาวจีภูมิ มีบุตรชายหนึ่งคน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2542 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านพระบาทนาหงส์อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าขีหนองขุน คติประจำใจในการทำงาน ทำอะไรทำจริง 10. นายลือชัยสิริเวช ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2504 การศึกษา ปริญญาตรี วิชาเอกประถมศึกษา วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ สมรสกับนางกฤษณาสิริเวช มีบุตรชายหนึ่งคน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2525 โรงเรียนบ้านนาเรือง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพงาม คติประจำใจในการทำงาน คนที่ไม่เคยทำผิด คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย ด้วยจิตคารวะมุทิตาจิต จากสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ